สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพ้อกับบุหลันในคลิปการปั่นนาคือเก่าจ้าพี่น้อง สำหรับปั่นนาตรงนี้ก็เป็นของบุหลันเองจ้า หลังจากที่เฮาไถหดเอ้ยบ่แม่นไถหดเนาะจ้าไถครั้งที่สองจ้าไถหดนาครั้งแรกแล้วก็ไถรอบที่สอง แล้วก็รอบนี้ก็คือหว่านข้าวจ้าหว่านข้าวแล้วก็ปั่นถมเลยพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้าว่า บุหลันสิ ปั่นนาแล้วสิเป็นจั่งใดจ้าสำหรับมื้อนี้จ้ะ คลิปการปั่นนามื้อนี้ สำหรับการหว่านข้าวก็สิปั่นถมสองรอบจ้ะ นี่จ้ะ คันเราไถสองรอบ เขาก็สิปั่นง่ายจ้ะพี่น้อง นาก็สิบ่รกจ้ะ ปั่นง่ายจ้ะปั่นแล้วก็สิงามจ้ะ สามารถแล่นรถแล่นรถแรงได้จ้ะพี่น้องบ่คือคลิปก่อนที่บุหลันลงแบบที่ ไถหดนาครั้งเดียวแหมจ้ะแล้วก็ไปปั่นเลยจั่งซี้ มันก็สิรกเนาะพี่น้องก็สิติดหญ้าติดหยังเราก็สิแล่นรถเร็วบ่ได้จ้ะงานก็สิ ช้ากว่าเก่าจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็ผลดีเขาข้อดีก็คือประหยัดล่ะจ้ะพี่น้อง ก็มีข้อดีอยู่ตรงที่ประหยัด <laughs> ประหยัดรายจ่ายจ้ะ แต่ว่าก็ ก็คือว่าน่ะเนาะพี่น้องก็ตามเนื้องานจ้ะคันเราเฮ็ดประหยัดเราก็สิบ่ได้งามปานใดจ้ะพี่น้อง ก็สิบ่งามปานใด นี่จ้ะ ปั่นรอบแรกเราก็ปั่น เริ่มปั่นตั้งแต่ขอบงานนาเนาะพี่น้องปั่นได้ไปเรื่อยจ้ะ ปั่นวนเข้าไปหากลางคันนาแต่ว่าคันคันงานใหญ่จั่งซี้เราก็สามารถแบ่งครึ่งได้เนาะจ้ะ แบ่งครึ่งแล้วก็ปั่นไปเลยจ้ะรอบแรก แบบนี้งานเราก็สิเสร็จเร็วเนาะพี่น้อง เพราะว่ารถมันแล่นได้จ้ะ นาก็บ่รกบ่รกคักจ้ะบ่รก เราไถรอบที่สองแล้วนาก็สิแปลนจ้ะพี่น้องนาบ่รกจ้ะ ปั่นก็ปั่นง่าย งานก็เฮ็ดง่ายขึ้นจ้ะ เฮ็ดแล้วก็งามเนาะพี่น้อง นี่ขนาดปั่นรอบแรกเด้อจ้ะนี่ก็ยังก็ยังงามแล้วจ้ะนี่ มาเบิ่งรอบที่สองว่าสิงามส่ำใดจ้ะพอปั่นเสร็จแล้ว ปั่นเสร็จแล้วเราสิมาเบิ่งกันจ้ะว่า สิงามส่ำใดจ้ะพี่น้อง งานนางานนี้ก็ประมาณสองไร่กว่าเนี่ยจ้ะ งานนี้ ก็ แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งเฮ็ดจ้ะ สำหรับบรรยากาศมื้อนี้ก็มีแดดจ้ะพี่น้อง สำหรับการปั่นนาแห้งนี่ก็เหมาะที่สิการเหมาะกับการที่ปั่นใส่แดดเนาะจ้ะ เพราะว่าหญ้าสิได้ตายดีจ้ะพี่น้อง คันเราปั่นใส่ ใส่ตมนี่สิบ่ปานใด สิบ่ สิบ่ดีจ้ะ สำหรับเราหว่าน สำหรับการที่หว่านข้าวแห้งเนาะจ้ะ หว่านข้าวแห้ง หว่านข้าวเปลือก เราก็ต้องปั่นแห้ง ปั่นแดดจ้ะ เหมาะจ้ะ แต่ว่าคันเป็นเราหว่านนาตมจั่งซี้ เราก็ต้องงอกข้าวก่อนจั่งมาหว่านเนาะจ้ะ แต่ว่าอันนี้เราบ่ได้งอกข้าวจ้ะ เราสิหว่านข้าวเปลือกเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับการปั่นรอบแรกก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้ว พอปั่นรอบแรกเสร็จเราก็สิปั่นอีกรอบหนึ่งจ้า สำหรับงานนางานนี้ก็ใหญ่กว่าหมู่เนาะพี่น้อง ของนาของบุหลันนี่จ้ะ งานนี้ใหญ่กว่าหมู่ นี่จ้ะ เพิ่งเริ่มปั่น เพิ่งเริ่มปั่นเด้อพี่น้อง เริ่มปั่นงานแรกเด้อจ้ะ ทางนี้บ่ทันได้ปั่นจ้ะพี่น้อง ตอนนี้อ้ายมา อ้ายก็มาหว่านข้าวซอยจ้ะ อ้ายบุหลัน กำลังหว่านข้าวอยู่จ้ะตอน นี่คือข้าวปลูกจ้ะ อ้ายมาหว่านข้าวจ้ะมื้อนี้ อ้ายมาหว่านข้าวซอยจ้ะ มืออาชีพจ้ะนี่ <laughs> มืออาชีพการหว่านข้าว สำหรับรอบแรกก็เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้ะ เราก็สิมาเริ่มปั่นรอบที่สองจ้ะ อู้ รอบแรกก็งามเนาะจ้ะ นี่ คันเราไถนาสองรอบเนาะจ้ะ ไถรดนาครั้งหนึ่ง แล้วก็มา มาไถอีกรอบที่สอง รอบหนึ่ง แล้วเราค่อยมาปั่นหว่านข้าวจ้ะพี่น้อง นี่นาก็สิแปลนดีจ้ะ หญ้าก็สิบ่เกิดหลายจ้ะ คันเราเฮ็ดดีดีเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง ปั่นไปปั่นมา <laughs> มีถุง มีถุงเข้าไปอยู่จ้ะ
มันสิเป็นแปลกๆมันสิเป็นปรึกปรึกปรึกอยู่เนี่ย
มันสิเป็น เวลาปั่นไปมันก็สิบ่ลื่นคือเก่าพี่น้อง เป็นครึกครึกว่าซั้นจ้ะ
มันสิบ่มันสิผิดปกติ
เราก็ผิด มันผิดปกติเราก็ลงมาส่องเบิ่งจ้ะ
เดี๋ยวอ่ะ
ว่ามีหยังเข้าไปในใบมีดเราบ่ เราก็ลงมาเอาออกจ้ะ <laughs> อุปสรรคพี่น้อง มีอุปสรรคอยู่จ้ะ นี่กำลังปั่นรอบที่สองเลยจ้ะนี่ สวยงามเลยจ้ะพี่น้อง นี่ รอบที่สองจ้ะ ก็ใกล้สิแล้วล่ะจ้ะ เก็บงานละจ้า เริ่มเก็บขอบกันแท้เก็บงานแล้วพี่น้อง เก็บหัวงานแล้วจ้า สิแล้วแล้ว สำหรับการปั่นนา การปั่นนาสองรอบจ้า บรรยากาศ สวยงามตามเนื้องานนะพี่น้อง นี่จ้า คันพ่อแม่พี่น้องมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละจ้า คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้าพี่น้อง สุดท้ายก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีจ้า